Aku punya supply nih, ada yang mau?
อะเด็กเหมา
อืม
อันนี้ภาษาอะไรเวียดนามเหรอ
เสียงมาคบอยอะ
หรือไมโครบอย
อันนี้เสียงของไมโครบอยอ่ะอินโดปะ
ไม่ใช่เสียง
อ๋ออินโด
วินโดว์ไหม
เสียงไม่เหมือนเวียดนามเลยวะพี่ทำไม
เสียงไอ้มาคบอยเลยเมื่อกี้ไม่ได้ยินก็รู้เลยว่าเสียงมาคบอย
แต่เสียงตัวจริงมันไม่เหมือนนะ
เสียงของจริงมันอย่างนี้เลยมีคนตีนอย่างนี้เลย
มารีบอยอะ
ตอนมันไปแข่งที่ตอนไปแข่งชิงแชมป์โลกที่มาเลเซียมันมานั่งกินข้าวกับพวกเฟสทุกวัน
เอ้าเบียร์ก็กินข้าวกับมันที่แข่งที่ดูไบอะ เสียงแต่ทรงมันหลังค่อมๆมา
เออ เสียงมันกวนตีนอย่างนี้เลย
เลเบียเลเบีย
เชื่อว่า มันเคยกวนส้นตีนจะต่อยกับเฟสในร้านไก่ตอนนั้นตอนที่เจอกันที่จีนอ่ะ ที่ไปดักสะพานมันตอนนั้นมันอยู่บีอา แม่งไปเจอเฟซร้านไปเจอไปร้านไก่หลังแข่งเสร็จเว้ยวันนั้นเลยเย็นวันนี้ไปดักสะพานมันเลยไปไ
อ๋อ
ขวามี
ก่กันเฟสเดินไปแข่งชุมพร
ขวา
แม่งเดินไปเจอพวกแม่งยึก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 ใส่เฟซเว้ยมันขบอยอะทำซ่าจัดเลย
ก่อนได้ดิ
แต่มันเจอเบียร์มันแบบนิสัยดีมากเลย
กูจะตบกระโหลกให้ ตอนนั้นไม่รู้จักกันไงตอนนั้นเจอกันครั้งแรกผมไปในนามเมกาแล้วไปเจอมันแล้วผมไปดักสะพานมัน
อ๋อ เฮ้ยขวาบนบ้านเทพบ้านเทพบ้านเทพมี
วัยรุ่นปลาหวานน่ะยิกยักยิกยักอ่ะ
ผมลืมเปล่าวะ
เนี่ยเสียงเยินพี่เนี่ย
ขวาอยู่ขวา หลังกล้อง
เอาแม่งตรงนี้ก่อนแล้วไอ้เฮียไม่เยอะเหลือเกิน
ให้หลังเรามาด้วย เชื่อทางหน้าทางหลังด้วย ขวาผมมี
ครับพี่
นี่
พระเอกมาช่วยแล้ว
บนบ้านเทพมีเมื่อกี้เนี่ย เสียงขวาเบียร์มีหลุดมาเมื่อกี้เนี่ย
เปิดบ้านเทพอ่ะ
บ้านเทพฝั่งนู้น บ้านเทพฝั่งตรงข้ามตึกเหลืองอะ บ้านเทพบ้านเทพไปด้วยไปด้วยไปด้วยคุณเซต
มันตายแล้ว
จะไปอ่ะไม่ล่วงนะผมนั่งซ้อนอ่ะ
ไป ไม่ล่วงไม่ล่วง สวนแตกอะ ขวามี บอทเดินอยู่ ขวาขวาขวา
เหี้ยของแม่งวนบอลเลย
อยู่บ้านเทพบ้านเทพบ้านเทพ
ไงช่ำมาทาง นี่คือแบบขับรถช่ำอ่ะ
ผมไม่อยากขับดอมโชว์อ่ะผมมาโคตรช่ำ ผมดูใน TikTok มา อะไรอยู่บ้านนี้
Marked a location.
ชุดม่วง ไปใส่เราวะ โอ้ซีซั่นหน้าก็เป็น BRU รถเฟียสแล้ววะเบื่อวะ
ของไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีรถเฟียสแล้วเสียหน้า
อ๋อ ผมเติมน้ำมันฮะ เฮ้ยคุณเฟียสนู่นนู่น
แขวนสายชาร์จ
นู่นนู่นบัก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 
โอเค
เขา
ด้วยมัน
โอ้ย
ผมแขวนสาย
ยิงเรามา
มันยิง
ชาร์จแล้ว
ว่ะพี่เต้
รถมา
ผมแขวนสายชาร์จแล้วไม่ได้แขวนโทรศัพท์นะแขวน
เออ
เฮ้ยตัดหลัง
โทรศัพท์เดี๋ยวจับกลับมาเล่นได้แขวนสายชาร์จคือแบตหมดเล่นไม่ได้เลย
เนี่ย อ๋อ
แขวนสายชาร์จไปแล้ว
เอาดิเอาดิ
ไปเลยพี่ไม่ต้องห่วงผม
โอ้ยอยู่บนเขาโอ้โหเฮียมันยิงโดยวัด2
เอาดิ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 
เมตรเลย
หัวดี
เบียร์มาเบียร์
คอมมินิด้วยนะดีนะ
เฮ้ย
โอ้โห
หัวตัวหัวแตก หัวแตก
ข้างล่างก็มี
วัดดูเลือดพี่ดีน้อง
จะบอกหัวแตกไอ้เหี้ยตะโกนหัวตัวกูจะหลุด
กระโดดลงมาข้างล่าง
ปั๊มยา นั่นเพื่อนมันอยู่ตึก
เบียร์ตามไปข้าง
เพื่อนมันค้ำนะเบียร์ตึกอิฐ
อิฐนั่นน่ะ ที่มันยิงเรานะเข้าหัว
ไหนวะเพื่อนมันอยู่ไหนวะ
อุ้ยไม่โดน
อ๋อข้างล่างเหรอ
โอ้โหสกาเลดดอทอะไรอันนี้มัน
เพื่อนอยู่ข้างล่างเหรอ
ซ้ายเบียร์มีชิดตัวหนึ่ง
ไม่อยู่เลยวะ
มีชิดเบียร์ตัวหนึ่ง ตรงนี้เอาให้หน่อยดิ
แป๊บนึง
เดี๋ยวปั๊มยาอยู่
แต่เมื่อกี้วนไป นี่ไงใกล้ๆเดินอยู่ข้าง
นี่หน้าผมหน้าผมหน้าผม
โอ
กูเคาะก็ได้วะดิ้ แม่งโผล่แค่หัว
ตึกน็อกก็เหรอเต้
ดาดฟ้า ยังไม่น็อกยังไม่น็อก
ยังพี่ยัง
ตัวเดียวเหรอนะฟ้าตัวเดียวเหรอ เข้าถึงแล้ว
สลับไม่ติดสักทีเนี่ย
ร้อยนัดนะบอกแค่นั้นแหละ เออตาย
อ่า
ผมสลับไปสลับมาไม่ติดสักทีโคตรหงุดหงิด เอาช้อนแกงไปตีหน้ามันเดียวผมว่า
ไหนวะไม่เห็นใครเลยวะเบียร์มันอยู่บ้านวะเบียร์
น่าจะอยู่บ้านนะปูน นั่นไง
นี่ไง
หน้าเรา
วิ่งอยู่กำแพงตัวนึง
ปูนชั้นสองปูนดาดฟ้าตัวนึง
ขวา
เฮ้ยมันน็อกว่ะปูนน็อกแล้วมันโดนใครยิง
น็อก
มันโดนตัวไกลมันโดนตัวไกลมันโดนบ้านนู้น
วะหรือว่าเรายิง
มันโดนระเบิดมันโดนระเบิด
มันโดนบ้านนู้นบ้านนู้นมี
เอ้ยวัดหน้าเราสองตัว
คุณเฟียสเอาบนเขาก่อน
โหเต็มเลย บนหัวระวังพี่เต้
เอาไม่น็อกนึกว่าน็อกแล้ว
หลังโดดพี่เต้
เอ้า
แล้วมาบนเขาก่อนนะ
เชี่ยไม่ทัน บนเขาอะเจ็บแล้วเอ้ยบนเขานึกว่าสวนบนเขาน็อกไปสองตัวแล้วเว้ยแค่ตัวเดียว
สวนไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะ แต่ไม่น็อกอยู่หน้ารถพี่เปียด
เอ้ยเฟียจะพาไปตรงนั้นเฟียโดนไฟ
ปั๊มยา
โดนไฟปะเอาไปโดนมันนอนอยู่หลังรถ
มันเกือบโดนมันเกือบโดนอยู่
มาดิ
โอเค แต่วัดรอด
เรียบ
ที่กูตาย
โอเค
เออ
ทั้งบนหัวทั้งซ้ายสอง
เต้ตายพลอยรู้ป่ะเต้ตายพลอยรู้ไหมมันขึ้นมันโผล่มายิงเต้ตรงเนี้ยแล้วเฟสยิงมันไปชุดหนึ่งนึกว่ามันน็อกแล้วเฟสหยุดยิงไปยิงตัวไกล
เพราะอะไร โอเค
ตายเลยเต้
เพราะมันโผล่มาโล่งๆเลยนะเอ๊ะใช่กันปะ
แต่มันโดนสกาแบบเจ็บมากเว้ยมันโดนสกาขาดเม็ดเดียวถ้าไม่น็อกก็ขาดเม็ด
กูดไนท์
มัน
เดียวอ่ะ
บูนเบียร์เหรอเบียร์ด้วยวะ
เฮ้ยมีคนอยู่กับผม
ดูเฟียอยู่บอกเบียร์
เชี่ยมอยู่บนดาดฟ้าน่ะบนหัวผมเนี่ย
เจออีกแล้วเหรอ
ทำไมเบียร์เจอดีจังวะ
ควอเตอร์
ก็อย่างว่าสัญชาตญาณนักล่าธรรมดา
ไม่ใช่ดูดตีน
เฮ้ยก็พูดเกินไป
<laughs>
มันก็มีอยู่สองกรณีเจอคนบ่อยๆอะถ้าไม่ดูดตีนก็อย่างนั้นแหละ ติดตัวเบียร์
ตัวเดียวบนหลังคาหัวเบียน
โอ้ตัวเดียวไม่ไปแล้วอย่างนั้น
มาขึ้นเป็นไงวะบนหลังคา
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
น็อกน็อกน็อก
อ้าวมันมีเพื่อนนี่หว่า
ไปทำอะไรบนหลังคาควอเตอร์วะ
มันเก็บ airdrop มันขึ้นไงวะ
ชิวนะ
ตรงไหนวะ
หลังแทง กูส่วนเหี้ยอะไรพีคนละฝั่งวะนี่
<laughs> หลอกมันไง
จะรั่วไอ้เหี้ย
ถ้ามันแบบล็อกฝั่งขวาปุ๊บ
พี่เต้ว่าไงวะเมื่อกี้นะ
เอ้ยล้อหลอกพี่รู้พี่เข้าใจ
อ๋อโอเคถือว่ารู้จักกันดี
มันก็แบบ ฉีกไง ฉีก คือคนปกติเขาพลิกขวาไงเราพลิกซ้ายเลยมันเล็งหัวไม่โดนแน่นอนเอาหัวเข้ารถอะ
อืม
อัน
เอ้ยเอ้ยปักกี้
Watch out!
กี้ละ
ขึ้นเขา
เมื่อกี้นี่ล่วงเลยนี่
ไหน
โดนไป2 เมตรอะ
ไม่เห็นเลยดิ
บ้านเนี้ย
ลงมาดิ
Watch out! Marked a location.
โห
จบ
ปืนก็ยิง โอ้
จบ
โอ้
มันเอาปืนที่อะไรยิงวะ
โอ้
เออ
ไอ้เหี้ยผมซูมไม่เห็นมันสักที timing กูโคตรจะกล้า
มันเอาปืนอะไรยิงวะไม่มีเสียงเลย
M4 พี่บักวะบักเสียงวะ
M4 อะ บักเออก็ว่าอยู่อ่ะแม่ง เลื่อยเบียดเลือดเอาเลือดเอามันนี่ยิง
เฮียแล้วพี่ดูผมซูมหามันดิ timing แบบ กูจะรั่ว โอ้ซ้าย
นี่ไงซ้ายมือ
เวียดเบียร์ต้องยิงตัวนี้ก่อนวะมัน
บ้านปะ
Marked a
เห้า
เอาเลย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 เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเชิญกับมันไว้
location.
เสียงบ้าน
บ้านนี้ปะ
Watch out!
ใช่ เดี๋ยวนี้ ได้ยินเสียงบ้านซ้ายตัวนี้
ขวาตัวหนึ่งปะ ซ้ายเลย
ไม่รู้ อยู่ห้องขวา โอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ยแม่งมุมไม่พ้นในสัตว์แม่งเพื่อนแม่งขับมาข้างหลังสองคน
น็อกหนึ่ง
เอาก่อนนะเดี๋ยวเบียร์ไปช่วยเซฟปะ
ไม่
เฮ้ย
ไม่
ต้องช่วยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นให้จบเลย
โดนระเบิดเบียร์
เอาชิบหาย
โอเค เรียบร้อย
<laughs> โดนระเบิดเบียร์
สามตัวสลัมนี้ เอ้ยหรือสี่วะเฟสเห็นตอนแรกมีสองแล้วก็เพื่อนมาขับอีกสองปะ
ใช่ใช่สี่ตัว
ครบสี่ครบสี่
หาไม่เจอ
เอามาไหน
แล้วเพื่อนมันเหรอวะ
อ่ะ
ที่ไหน
โอ้เหี้ยซ้ำใหญ่ซ้ำใหญ่
เฮ้ย
แม่งเลยมาจาก
ไม่ไฟปะ
ใครกำไฟอ่ะ
ข้างหลังเจอดิ
ไม่รู้อ่ะ
เจ็บแล้ว
เตอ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 
ตาย
ตายเลยแม่งอุตส่าห์เชิงรออยู่บนเขาแม่งเพื่อนแม่งขับรถมาจากไหน
ตายแล้ว
นิ่มเกินนั่งกด
Marked a location.
<laughs> นั่งกดรอนั่งกดรออะไรวะ
ไปได้
กดนั่งรอเปล่า
โดนเขายิงจากโดนมาข้างหลังผมไม่มีมุมหลบเอ้ยข้างหลังได้ยินเสียงรถแล้วหันไปแล้วรู้แล้วว่าแม่งไม่เห็นถ้าตัวเดียวผมจะยิงแล้วสองตัวกูไม่สวนแล้วกูเพ่นดีกว่า
มันอยู่มุมไหนวะเนี่ย บ้านในสลัมเลย
มันอยู่บ้านซากเออบ้านซาก
ใช่ไหม
มันสี่ตัวเต็มอ่ะตีเนี่ย
เราอยู่ฝั่งนี้ เปียมา
เพื่อนมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งห้อง ฝั่งที่จะขับไปนั่นแหละ
โซนนี้ปะ
เพื่อนมันอยู่ตรงหินน่ะหินขวาที่ฆ่าผมอะ เห็นหินขวาไหมมีก้อนเดียวแหละข้างบนเออหินนั่นแหละที่ข้างหน้า
เห็นแล้ววิ่งขึ้นมาแล้ว
นี่แหละมุมนี้แหละ
หน้าเบียร์ตัวนี้
พิสัตว์มุมปิดเห็นแล้ว โอ้ยยิงไม่โดนเลย UMP
โอ้อยู่ไกลนี่ว่ะ
UMP ยิงไม่โดนเลย
ทำมิ่งดีจัง
ดูหินดูหิน
มันฉีกซ้ายออกตัวหนึ่ง
ล้อจะแตกอย่างเดียวลูก โอ้เรียบร้อย
โอเคเอาไปสอง เอาไปสองไม่ได้แตกยางเดียวเอาไปสองยางเลยลูก
มันสี่ตัวเต็มถ้ายิงมันก็จะเหลืออีกสามตัว
เว้ย
ส่วนไหนบ้างวะนี่
ห้องน้ำเมื่อกี้ไง
อืม
ตื้อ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 
รีบไปหน่อย
จะวิ่งยังไงให้รอดวะนี่
ถอยเลย วนซ้ายยาวๆ1 นาที
นิ่งเกินนั่งกดรออ๋อ ตอนหลังกล่อง ที่นั่ง รอยิง ตั้งนานแล้วอ๋อเจอกันเหรอเจออันนั้นคือนายเหรอ เจอเฟียสเหรอ
ชื่อต่างชาติครับ
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่คนไทยนะ
อ๋อ
ชุบ
เฮ้ยเรียกนายไม่ได้ต้องเรียกพี่
ชุบ เชีย AW
เจอกับเฟียสใช่ไหม
ไปแล้ว กูแลน
จำได้จำได้แต่หลังกล่องจำได้
เฮ้ยมีสไนธรรมดาด้วยเหรอวะ
หมวกรู
ทำไมสไนมันเยอะจังวะนี่
มันเก็บทนายเฟียสมาเฟียสมีเอดับนะ
ใช่มันเก็บ AW แล้วมันก็มี M24 แล้วแหละ อุ้ยเชี่ย
เอามันเอ้ยติดเป๊กเป๊ก
ไม่โดน
เออ
มาปอแรง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเชี่ยวง
ตาย ท้ายตายวงไม่ได้สู้
ไม่ตายหรอกแต่โดนหน้าดักหน้าวง
ไม่ใช่มีที่ ไม่ใช่มีที่เล่นในเบียร์ท้ายต้องวิ่งออกไปโล่ง
โอ้โห
เออ
กูจะรั่ววิ่งหลบ
แล้วเหลือสี่ด้วย เออเหลือที่สี่
อ๋อ
นี่แม่งสี่เต็ม
โอ้รู้งี้ผมบวกแม่งเลยดีกว่าเชี่ย ไม่น่าวิ่งหนีเลย
ๆอ๋อจะบอกว่าเฟซยิงฟ้านิ่มๆเลยเขาสลับซ้ายขวาอ๋อครับ
เฮีย